สวัสดีค่ะ วันนี้พามาเก็บหอยนางรมที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ เพื่อนๆชวนมาเก็บเป็นครั้งแรกที่มา เก็บหอยนะคะ มีเยอะมากเลย กระจายอยู่บนพื้นเต็มเลยค่ะ หยิบได้เลย ขึ้นเต็มเลยค่ะ เราต้องมาเก็บ ช่วงเช้านะคะ น้ำจะลง อุ้ยกระเป๋าร่วง เนี่ยค่ะ เก็บได้เลย หอยแครงก็มีนะคะ หอยหวาน หอยจุ๊บมีหมดเลย ของเราเก็บแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปล้าง จับหอยจุ๊บใช่ไหม มันตัวเล็กกว่าที่เมืองไทยเนาะ ขอดูหน่อยนะ จะทำคลิปให้ญาติดู อุ้ยตัวจิ๊ดนึงอะ
ใหญ่
ตัดตูดมาแล้วจุ๊บใช่ปะแบบบ้านเราใช่ปะ
ไม่รู้มันจะได้ตัดตูดไหมเนี่ยมันเล็กเกินกว่าจะตัดตูดเสร็จเนี่ย
เอา อ๋อใช้ ที่แคะฟันจิ้ม อ๋อ
มันเล็กขนาดนี้
มาดูวิธีการล้าง ไม่เคยทำ คนอื่นเขาอาจจะทำกัน จนคล่องแล้วนะ เรายังไม่เคยทำ
ยังไม่คล่องจ้า ยังล้างหอยเก๊กๆกลางๆอยู่
<laughs>
ใครจะเอาหอยจุ๊บไหม
เดี๋ยวจะไปช่วยเก็บ
เดี๋ยวไปช่วยเก็บ
พูดพร้อมกันเลย
เอาด้วย เอาด้วย ไปเก็บเอาเหมือนกันไปจิ้มเล่นวันอาทิตย์
เรียง
เก็บไปฝากแม่ด้วย
แม่ไหนฮะ
แม่ไอซ์ แม่ชอบหอยจุ๊บ
อ๋อแม่ของไอเออใช่ลืม
ที่ไหนที่เอ็กซาเดอร์
เออ แม่ย่า
อ๋อ คนต่างชาติ
ล้างหอยได้ยังน่ะนะ
เดี๋ยวทำเขาอัดคลิป
ยัง
อ่ะ
ก่อนแป๊บนึง
ถ่ายคลิปก่อน
เดี๋ยวมุกจะไปช่วยล้าง
ชอบล้างหอย น่าถนัด
อันนั้นคนไทยหรือคนจีนนะเขาแค่อะไรอะปูไหม
ใช้เรือไปตกปลา
อ๋อ
รู้ทุกอย่าง เก่งเราเอง นัดกันมาใช่ไหม
มาจนชินแล้วใช่ไหมแถวเนี้ย
นี่นะ
ถิ่น
ไม่ได้ว่านะพี่ชื่นชม
เดี๋ยวเราเสร็จจากเก็บหอยแล้วเราไปทำอะไรกันต่อ
เราไปเก็บหอยนางรมโอ้หอยแครง
ปิกนิก อ๋อมีหอยแครงอีกที่หนึ่ง
อีกทีหนึ่งแล้วก็ไปปิกนิกทีหลัง
มุกเอ้ยพี่ว่าเอาถังไอ้หนิงมาล้างเถอะปะ
มามาหนิงเอามานี่มาหนิง